อินซีไล่อ้อยเบอร์ยี่สิบหกปิกเบอร์ห้าสิบสองอินซีไล่อ้อยเบอร์สามสิบปิกโคโล นะครับหลังจากนั้นปิกโคโลเบอร์ห้าหนึ่งช่างรุ่นสามหกเฮ้ยปิกโคโลสามทีมอีกแล้วว่ะเฮ้ยรอบเนี่ย เข้าสี่ทีมโอ้โห แล้วมีมีกี่ทีมนะตอนเนี้ย สามสามเบอร์ใช่ไหม ปิกโคโลอะ ปิกโคโลมีสามเบอร์โอ้โห เอาละแล้วไม่เจอเองมั่งอะเที่ยวเนี้ยไม่เจอเองด้วย อีกแล้วประวัติจะซ้ำรอยหรือไม่หนังจะม้วนเดิมเหมือนเมื่อวานหรือไม่
จริงๆครับปิกโกโลเจอกันเองเนี่ยนะ
เออ
ต้องหากิ้งเลยนะ
หากิ้งเลย
แต่ตอนนี้หาไม่ออก
หาไม่ออกดิ
ปิกโกโลดักหน้าดักหลังไว้
ใช่ติตอนเนี้ย
แต่ไม่รู้ว่าจะโดนตีปาหน้าใสหรือเปล่า
ถ้าถ้าหนังม้วนเดิมเมื่อวานนะ
เออ
กลัวจะหนังม้วนเดิมแต่ไม่แน่ไม่แน่
ไม่แน่
อินเซียเฮ้ยเขามีทีเด็ดเออ
แต่อย่าลืมนะไอ้หนู
อ่า
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ช่างลุน
เออ
ยังขวางอยู่
เออ
ยังไปไม่ได้
มันก็ไม่ได้ง่ายมันปอกกล้วย
ใช่เป็นอย่างนั้นแหมเข้าใจพูดแล้วเนี่ยมีตังค์ไหมเนี่ยมีตังค์ใช้ไหม อ่ะยืมไปสองร้อยถ้ามีมายืมมาสองร้อย เออซื้อกล้วยมาปอกเล่น
แจกทั้งวันเลยเห็นไหม
อ่า
ได้ค่าโรงแรมเสียเทพมา
ใช่
เอ็น แอล อาร์ ปั๊มแต่งหัวฉีกซิ่งสองร้อย
อ่า
เห็นเด็กผ่านมาให้เขาไปเลย
ไม่บอกว่าค่าน้ำมันรุ่นมาร้อยคนละร้อยเลยเติมเขายังชั่วเลยนะทุ่มทุ่มทุนมาสองร้อยเลยนะ
กูเห็นมึงโตขึ้นมานิดนะ
ฮะโอ้ใช้เงิน
เออ
อ้าวมาตอนนี้เข้าแล้วหนึ่งลำครับช่างลุยเบอร์สามสิบเจ็ดช่างโอลอซิ่งครับมาเลยครับมาแล้วช่างโอต่อไปครับอินซีเลยกับปิกโกโลอยู่ด้วยกันใช่ไหมอยู่ใกล้ๆกันไหมนะ เออเอารถมาร้อยหมดเลยจะได้ไม่ช้านะครับ อ่าแล้วก็รุ่นรุ่นที่มาสมัครไว้นะครับรุ่นวัยรุ่นไล่ข้างนะครับเครื่องเดิมอะไรเดิมหมดทุกอย่าง standby warm รอเลยครับเราจะไม่ช้านะครับเพราะเราเพราะเราเสริมให้ เราจะต้องใช้เวลานะครับท่านผู้ชมท่านพี่น้องนะครับและแข่ง นะครับ อ่าไปครับลูกพี่ช่างโอ๊คเนี่ยใช่ดิเขาเนี่ย วัยรุ่นไล่ข้างเตรียม warm เสร็จนี่ปั๊บเราแข่งกันเลยครับเราไม่ช้านะพี่พรเพราะเวลาวันนี้ผู้ชมกำลังชมแบบสะดวกสบายหูสบายตา
ครับผม
ยังไม่ถึงเวลาผีตากผ้าอ้อม
รุ่นรุ่นนี้เป็นเป็นจะเกิดขึ้นรุ่นแรกของประเทศไทย
เออ เป็นไง
เราก็เรียกรุ่นข้างบ้านมั่งรุ่นอะไร
รุ่นเอ้ยลูกพี่ให้ดีระวังชน
เออ เอาเดี๋ยวดูคู่ดูชุดนี้ก่อนเดี๋ยวเขาว่ากันลูกไม่เป็นไร
ช่างลุนครับ โล่แดงช่างโอลอซิ่งเบอร์หกโล่น้ำเงินต่อจากนั้นอีซีไล่เบอร์ยี่สิบหกพิกโล
เอาเลยเอาหัวอยู่ในรู้มีแต่จะไหนหรือเปล่าเอาเลยหัวตามแต่ตาเหมือนจะดับอยู่ยังดับอยู่ยังดับตลอดปลอดภัยน้อยจากคู่เลยจากคู่เลยหมดเลยเจ็ดเลยเจ็ดเลยสี่ไล่ขยำไล่ขยี้ไล่แทงไล่แทงไล่แทงลาแล้วไล่แทงแสงนี่เข้าเส้นชัย
ยกธงน้ำเงิน
โอ้แสงได้จริงเว้ย
ช่างโอ๊คเขาแรงเย็นว่ะ
เอ้ยหาแรงเย็นเย็นจริง
จากมีอุปสรรคที่รถคว่ำ
เออ
แล้วพอก็ แรงเลยครับท่านผู้ชม
ขึ้นเลย
แล้วได้เงินรางวัลแล้วนะพี่เข้าสี่ใช่ไหมเนี่ย
ไอ้หนูไอ้หนูคนขับคนเดิมไหม คนเออชักเอกแล้วมะ อ๋อโอ้ตั้งขับเก่งว่ะ
ครับสุดยอดสุดยอดใช่ได้ครับ
เออหาดูชักเอกผมด้วยเด้อ
เออช่างลุนก็สุดยอดนะช่างลุนเขาแรงตลอดนะแหมเที่ยวนี้นิดเดียวครับท่านผู้ชม
มาดูอินซีเราบ้างอ่าอินซีเหลือกี่ทีมวะเนี่ย
อินซีเหลือสอง
เหลือสอง
ปิกโกโลเหลือสาม
ช่างลุนก็เหลือสอง
อ้าวเหลือหนึ่งแล้วตอนเนี้ย
ตอนตอนนี้ล่วงไปหนึ่ง
ลงไปหนึ่งแล้ว
อ้าวเหลือหนึ่งนี่
แหมเอาแล้วครับ
โอ้โห ตัวสุดท้าย
ไม่แน่ไม่แน่
ไม่รู้จะช่วยแล้วเปล่า
ใช่เพราะโอ้โห วันนี้มันครับเพราะวันนี้ช่างลุนสุดยอดตั้งแต่เช้านะ
อินซีมีสองแต่ตอนนี้อินซีจะปีกหักหรือเปล่า
มาเจอตัวจริงชัดเจนอย่างปิกโกโล
อินซีอยู่แดง
ปิกโกโล
น้ำเงิน
หลังจากนั้นอินซีแดงปิกโกโลน้ำเงินและหลังจากนั้นปิกโกโลห้าหนึ่งแดง ช่างลุนสามสิบหกน้ำเงิน
สรุปแล้วอินซีกับปิกาโลจะฟัดกันสองเที่ยว
พัดกันสองเที่ยวเลย
เอ่ออินซีอยู่แดงทั้งหมด
ครับ
ปิกาโลกับน้ำเงินทั้งหมด
ใช่
ไอ้หนูส่วนอ่า รุ่น
ไอ้รุ่นไล่ข้างนะครับ วัยรุ่นไล่ข้างครับ
จริงๆวัยรุ่นไล่ข้างไปถามมาแล้ว
เป็นไง
เราเรียกว่ามีไล่ข้างกัน
อ่า
ที่ไหนแล้วเวลาเปลี่ยนฝาสูบอ่ะ
อ่า
เวลาเปิดกระโปรงอ่ะเขาจะได้ไล่ดูข้างๆว่ามันมีตกแต่งอะไรหรือเปล่า
อ๋อ อ่า
เลยใช้ชื่อว่าทีมวัยรุ่นไล่ข้าง
มีกี่ทีมแล้วเนี่ย
มีสี่ทีม
เออ standby warm เลยนะครับวัยรุ่นไล่ข้างนะครับถ้าแข่งจบนี้ปั๊บเราลงต่อเลยครับไม่ช้านะครับ
ทีมแรกนี้เจอุ้มสั่งลุยแน่
โอ้โห ไม่ธรรมดา
ทีมที่สองต่อเอ๋ยต่อเต่า เมื่อจะตั้งชื่อว่า ทีมที่สามสี่กุมารเด็ก บ้านหนองหัวควายอ่า
โอ้
โอ้สี่กุมารเป็นคนที่นี่
สี่กุมารคนที่นี่
เออ
แสดงว่าลงรุ่นนี้ไปแล้วสี่กุมารน่ะ
เออ
แล้วมาลงรุ่นนี้อีกโอ้อาร์ตี้
เออ มันคนละรุ่นกันคนละรุ่นกัน
คนละรุ่นคนละรุ่น
อ่า ของแถมของแถม
แถม
เออ เอากรรมการครับเชิญครับ กรรมการเชิญแล้วนะครับ ขณะนี้ผู้ชมชมอยู่ทางบ้านครับเราชมในอินซีได้อ้อยหมายเลขยี่สิบหกจะเจอกับปิกาโลหมายเลขห้าสิบสองครับเข้า เทียบรู้อยู่ขณะนี้คือปิกาโลหมายเลขห้าสอง
วอร์ม
ผ่านอินซีเขาไม่ได้หรือไม่
ใช่วอร์มแล้วหนึ่งคันนู่นรุ่นรุ่นไล่ข้างวัยรุ่นไล่ข้าง
ไหน
นู่นหมวกแดงหมวกแดงใช่
เออแต่ตอนนี้มึงไล่มันไปข้างก่อน
วอร์มมาข้างนะลูกพี่อย่ามองในลูกนะ
เออมันยังไม่ถึงคิว กรรมการเรียกอินซีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ อ่ะรู้เรื่องทั้งนั้นอ่ะ เอามาแล้วครับเราสรุปคู่นี้
ผ่านผ่าน
อาผ่าน
พี่ผ่าน
ช่างลุนเข้าลูกน้ำเงินแล้วครับปิกาโลไปฝั่งโน้นแล้วลูกพี่ ปิกาโลไปลูกแดงนะครับ ก่อนสรุปคู่ที่สองเนี่ยทุกคนปิกาโลเบอร์ห้าสองเข้า และคู่ที่สาม อินซีเลยห้อยเข้าปิกาโลไปให้อินซีเลยห้อยคู่ที่สามส่วนคู่ที่สองอินซีเลยห้อยไปให้ปิกาโลเบอร์ห้าสอง
สรุปว่าเราจะแข่งคู่สุดท้ายในรอบนี้คือคู่ที่สี่
ใช่
ในนามว่าปิกาโลห้าหนึ่งจะอยู่ลู่แดงเจอกับช่างรุนหมายเลขสามสิบหกน้ำเงินเพราะว่าเขามีการบายให้กัน
อ่ะช่างลุนมาเลยครับช่างลุน
วันนี้เขาเรียกว่าเจอมวยถูกคู่หมูถูกเขียงมานอนถูกเตียงคนรักถูกใจ
ถือว่ามาในกลุ่มซุ้มเดียวกัน
เขาเลยบายให้กัน
ใช่
มันเป็นสิทธิของท่าน
ครับ
ไม่ว่ากัน
มาเลยครับทีมงานช่างลุนนี่ก็สุดยอดมาตรฐานหนึ่งทีมครับช่างลุน
ครับ
เมื่อวานช่างลุนก็เข้าไปรอบสี่ทีม
ขอช่างลุนมาวันนี้ไม่ได้มากับใคร
มาใคร
มาแบบโดดเดี่ยวเดียวดาย
ตามทองเล ลมผัดลมเพไปตามกระแส ไม่โดดเดี่ยวเดียวดายไงไอเพลงนั้นอ่ะ
พ่อพ่อพ่อสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตกใจ
พ่อมาจะมาร่วมพิธีปิด
ใช่
มอบถ้วยรางวัล นะฮะ ก็เชิญนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะถ้าเดินทางมาแล้วเราจะมามอบถ้วยรางวัลต่างๆก็เชิญที่โต๊ะรับรองนะครับ เดี๋ยวเราจะขยับโต๊ะให้เรายังไม่รู้ท่านอยู่ตรงไหนถ้ามาแล้วเรียนเชิญนะครับ ก็ถือว่า เรามาดูคู่นี้แหม ยังไม่ได้เข้าไปชิงประเภทอะไร
เป็นไง
เป็นปิดกล่องรถเก่งในช่วงเข้าท้าชิง
เราตัดเชือก
เออ
แพ้กลับบ้าน
ชนะอยู่ต่อ
ได้เงินด้วย
เออ
อ่า บ้าบ้าโอเคเออ
เอาละครับแพ้
คู่นี้
ปิกาโลอยู่แดงนะครับ ช่างลุ้นน้ำเงินใครแพ้กลับบ้านเลยอ่ะ
กลับบ้านเลย
พูดง่ายๆแพ้กลับบ้านเลยครับจบ
ถ้าชนะได้รางวัล
ดูต่อ
ใช่ คุณต่อไปเตรียมตัวนะครับ ต่อไปรอบต่อไปครับ
น้ำเงินครับ
เอา
เอาไฟไหม้
เอา
ไฟไหม้
ช่างล้น
ช่างรุน
ช่างลุ้นอยู่ต่อครับ
เอาแล้ว
ตัวช่วยสุดท้าย
เอาแล้ว
ช่างรุนชนะ
ยังมีชีวิตอยู่
เอาแล้ว
เปิ้ลแสงจันทร์ได้
ยังไม่ตาย
ยังอยู่
ยังอยู่ แม่สุดยอด
เอาละครับก็ปิกโกโล เบอร์สามสิบสองครับก็จะเจอกับ
สรุปแล้วผู้ชมไอ้หนูผู้ชมอยู่ทางบ้าน
ครับ
สรุปแล้วเที่ยวนี้ช่างรุนน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะนะครับ
ชนะ
ครับ
อ่ารอบรองไปเลยครับ ปิกโกโลเบอร์สามสอง กับช่างลุนเบอร์สามเบอร์ยี่เบอร์สามสิบหก แล้วก็อินซีไล่อ้อยครับกับ ช่างไหนนะช่างอุใช่ไหม อ่ะเรียนเชิญครับปิกโกโลสามสองครับลูกแดง ช่างลุน สามสิบหกลูกน้ำเงินครับ อินซีไล่อ้อยลูกแดงช่างโอลอซิ่งลูกน้ำเงินมาเลยครับต่อเลยนะครับใครชนะขึ้นชิงแพ้ชิงที่สามที่สี่โอเคครับเป็นอย่างนั้นเอามา จะได้ไม่ความนาช้าพวกเราครับมาเลยครับ ปิกโกโลหมายเลขเบอร์ห้าสองครับวันนี้อยู่ลูกแดง ส่วนช่างลุนเอาแล้วครับช่างลุนเบอร์สามที่บอกเอาล้างตาสิครับเนี่ยอะไรเงี้ยก็ถือว่าล้างตาครับเมื่อกี้เอาแล้วครับแม่ ดูซิว่าเมื่อกี้ก็เป็นรอบตัดเชือกก็ช่างลุนเอาชนะปิกโกโลไม่ได้แต่มาดูครับปิกโกโลอยู่ลูกแดงเหมือนเดิมครับช่างลุนอยู่น้ำเงินครับชนะขึ้นชิงแพ้ชิงที่สามที่สี่ ใครชนะรอบนี้รอบชิงจับลูกใช่ไหมครับใช่ไหมลูกพี่ อ่ะใครชนะรอบนี้ครับรอบชิงจับลูกนะครับแต่ว่าอออยู่ที่จุดปล่อยครับนะครับเราจะได้ไม่ต้องช้ากันแต่อันนี้มาก่อนครับปิกโกโลห้าสองลูกแดง ช่างลุนลูกน้ำเงินเบอร์สามหกหลังจากนั้นอินซีและอ้อยกับช่างอูลอซิ่งครับเรียนเชิญครับ
ก็ใครเกี่ยวข้องก็ไม่ต้องไปไหนฮะอยู่ตรงนี้แหละ ทุกอย่างจะได้รวดเร็วครับนะฮะ ตะวันเริ่มจะผีตากผ้าห้อมแต่ยังอยู่ครับยังอยู่ยังได้อยู่ ชุดนี้เขาเรียกชุดดาวค้างฟ้า มา ประลองฝีไม้ลายมือในรอบชิงแล้วฮะ ใครชนะจะไปชิงหนึ่งใครแพ้ชิงสาม พูดง่ายรุ่นนี้นี่มีเงินรางวัลมีถ้วยรางวัลติดไม้ติดมือไปแล้ว แต่ไม่รู้ใครจะได้รางวัลใหญ่ ระหว่างสามกับหนึ่ง
นะครับตอนนี้ก็ช่างโอ้ช่างรุ่นรออยู่แล้วครับเบอร์สามหกครับปิโกโลกำลังสตาร์ทเครื่อง มาทางนี้เครื่องดังแล้วเอาละครับมาดูครับมาวันนี้ ต่อจากนี้ครับอินซีและอ้อยเบอร์สามสิบกับช่างโอลอซิ่งเบอร์หกครับเตรียมตัวเลยครับ
เอาเสร็จแล้วมานี่เลยฮะเอ่อขึ้นมานี่เลยขับมาเลย นะปล่อยไม่อยากครับเราปล่อยไม่อยาก นะสี่ทีมที่มารอเลยครับเราไม่อยากไม่อยาก
สี่ทีมครับมารออยู่นี่ครับผู้จัดการสี่ทีมปิกโกโลมาแล้วมาแล้วใช่ไหมเจเจเจเซนมาแล้ว เอาเครื่องมาเทียบด้วย แล้วก็ช่างลุนครับจะเตรียมไม้ส่งตัวแทนมาด้วย อินซีเลยครับส่งผู้จัดการมาช่างโอลอซิ่งเจไปไหนเจเจเราอยู่ไหมเนี่ยเจอยู่นี่โอเคช่างโอลอซิ่งอยู่นี่ แล้วก็เอาเครื่องมาเทียบตรงนี้สี่เครื่องเลยครับมา พร้อมแล้ว แล้วหอยได้อะไรได้ประมาณไปไปถึงว่าทางลุ้นทางลุ้นทางลุ้นพิกโลทางลุ้นพิกโลทางลุ้นพิกโลทางลุ้นแล้วก็แล้วก็ไขเข้าเส้นชัยเฮ้ยใครวะเนี่ยน้องเอิญ
โอ้โห
โอ้โห
หักปากกาเซียนอีกแล้ว
ขอเสียงตบมือให้กับรถคู่นี้นะครับพี่น้อง
เย้
ชนะกันนิดเดียวครับมันครับเลยอย่างนี้ทั้งปิกโกโลและทางลุ้นโอ้โหมันสะใจครับ
โอ้โห ทางลุ้นเข้าไปชิงชนะเลิศกับใครยังไม่รู้
อ่ะ ต่อไปครับอินซีเลยหน่อยครับเบอร์สามสิบทางโอลาซิ่ง อ่าผู้จัดการทีมมาเลยครับตีทีมครับรอจับฉลากเลยครับ ว่าใครจะได้ลูกไหนครับ ในรอบชิงที่สามแล้วชิงชนะเลิศที่หนึ่ง แล้วก็เอาเครื่องนะครับมาต่อสี่ลำเลยครับ
แม่ก็
มีแต่เนี่ยเสียเก่งไหมพี่
ให้กำลังแรงใจกัน
คนนี้เสียเก่งเนี่ยใช่ใช่ไหมเสียเก่งไหมพี่เอาไม่ใช่ไงเอ๊ะทำไมผมงงสับสนไม่งง บุคลิกเหมือนกันไม่เป็นไร
อินซีไล่อ้อยเจอกับช่างโอ๊คครับ
โอ้โหเจ๊
หลังจาก บริษัทครับ อ่าขอบคุณนะครับลูก
อันนี้ของทีมอะไรเจ๊ทุกทีเจ๊ผมจำไม่ได้เจ๊
เออ
อ๋อ
โอเคโอเคขอบคุณนะครับโอ้โหอุ้มเลยเป็นลิงอุ้มแตงเลยขอบคุณน้ำใจมามอบให้โอ้โหเย็นเจี๊ยบเลย อ่าขอให้เย็นจิตเย็นใจม่วนจิตม่วนใจครับเราให้กำลังแรงใจกันต่อครับ อินซี จะเข้าชิง อ่าช่างแจ้วช่างแจ้ว ช่างแจ้วกับพี่กรณ์พี่กรณ์ คุยกันก่อน คือคือ คือคือจังหวะ เอาเอาอย่างนี้นะพี่น้องนะ คือคืออย่างนี้จริงๆพี่น้องผมผมเนี่ย เด็กเขาวิ่งมาถึงผมจับแขนผมไว้พอดี ว่าถูกมีปัญหาพอดีผมประกาศไม่ทันเขาปล่อย ลองพิจารณานะ เออ เออ เนี่ยพี่น้องแข่งรถมันก็ต้องแก้ปัญหาไปเป็นช่วงเนาะเพราะว่ามันก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้า เหมือนชีวิตเราแหละ เออมันไม่ได้เลี้ยวโรยได้กลีบดอกไม้
ถ่ายวิดีโออยู่